รถราคาหลักหมื่นถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มาแล้วจ้า สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้รถสภาพเดิมๆ ขับได้ดี เนียนกริบกริบกับ chevrolet Aveo ครับ ตัวนี้ราคาตัดสดนะครับ 79,000 บาทเพื่อนๆ ไม่มี VAT ไม่มีค่าโอนครับ ถือเงินมาเท่านี้ได้รถคันนี้ไปครอบครองเลยนะครับผม สีขาวสวยใสหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ โอ้โห ข้างในเป็นเบาะผ้านะครับ เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ Aveo ก็เป็นหนึ่งรถที่ถือว่าขับได้ดีมากนะฮะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ คันนี้นะฮะต้องบอกว่าราคามาแบบว่าแบ่งปันนะฮะ 79,000 บาท สวยๆ ใสๆเลยนะครับ ห้องเครื่องโล่งๆนะครับ ไม่ได้มีการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด รถพร้อมขับขี่นะครับ ไมล์แสนกว่าโลเท่านั้นเอง ใครชอบ Aveo สีขาวคันนี้ งบประมาณมีเท่านี้ก็จัดได้เลยครับ ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะฮะ ขออนุญาตตัดสดนะครับ รถจอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆด่วนๆเลย ใครๆก็ออกได้ต่างจังหวัดรีบโอนจองเลยนะครับ เดี๋ยวรถไปก่อนนะ ใครอยู่ใกล้ก็รีบมาทดสอบมาลองขับได้เลย อยู่ที่รามอินทรานี่เองนะ ใครสนใจอยากได้คันนี้ 0885845375 นะครับ 0885845375 นะครับ รถเพิ่งเข้าใหม่นะย้ำนะครับ อย่ารอช้ารีบเลยครับ